สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ F Auto Garage วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกระบะไฟฟ้าไฮบริดรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามองมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ BYD Shark 2026 กระบะสไตล์ใหม่ที่ BYD ตั้งใจออกแบบมาเพื่อท้าชนตลาดกระบะทั่วโลกแบบเต็มกำลัง ไม่ว่าจะเรื่องดีไซน์ความล้ำเทคโนโลยีสมรรถนะหรือราคาที่จับต้องได้ และวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปดูแบบจัดเต็มทั้งภายนอก ภายในการขับขี่รวมถึงราคาแบบครบถ้วนในสไตล์รีวิวเต็ม 1,500 คำตามแบบของเรา เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย BYD Shark 2026 ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งดุดันและมีลุคทันสมัยมากกว่ากระบะทั่วไป ไฟหน้ามาในแบบ Full LED Design เส้นคมชัดพร้อม Daytime Running Light แบบ Horizon Light ที่พาดยาวเต็มความกว้างของกระจังหน้า ทำให้หน้ารถดูหล่อล้ำและเด่นมาก ในเวลากลางคืนตัวกระจังหน้าถูกออกแบบเป็นสไตล์ grid ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกทรงพลัง พร้อมโลโก้ BYD แบบเรืองแสงที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรถรุ่นนี้ ฝากระโปรงหน้าออกแบบมาให้มีสันนูนเด่น เพิ่มความรู้สึกกำยำเหมาะกับภาพลักษณ์กระบะ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมและลึกขึ้นกว่ากระบะทั่วไป มือจับประตูแบบซ่อนในตัวช่วยให้รถมีความลู่ลมและดูทันสมัยขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวล้อเป็นดีไซน์แนวออฟโรดที่ดูแข็งแรง ซุ้มล้อใหญ่ช่วยให้รับกับตัวรถที่สูงและกว้าง ด้านท้ายของ BYD Shark ก็ดูไม่ธรรมดาไฟท้ายแบบ LED strip พาดยาวเต็มด้านท้ายทำให้รถดูล้ำในสไตล์เดียวกับ SUV รุ่นเรือธงของ BYD ฝาท้ายเปิดได้กว้างรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้สูงพื้นกระบะบุวัสดุกันกระแทกพร้อมจุดยึดหลายตำแหน่ง เหมาะทั้งงานใช้งานหนักและไลฟ์สไตล์แบบครอบครัว นอกจากนี้ยังมีช่องปล่อยไฟสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้า 110-220 V แบบ V2L ช่วยให้ใช้งานกลางแจ้งแบบแคมปิ้งได้สบายๆ เข้าสู่ภายในห้องโดยสารกันบ้างต้องบอกเลยว่า BYD Shark เป็นกระบะที่ภายในดูหรูหราและล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด เบาะนั่งดีไซน์แบบสปอร์ตหุ้มหนังคุณภาพดี นั่งสบายรองรับหลังได้ดี แม้ขับทางไกลเบาะคู่หน้าเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศในบางรุ่น จุดเด่นที่สุดของภายในคือหน้าจอตรงกลางแบบหมุนได้ขนาด 15.6 นิ้วเหมือนที่เราเห็นใน BYD Seal และ Atto 3 รองรับการหมุนจอได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ส่วนหน้าปัดเป็นแบบ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วให้ข้อมูลชัดเจนมีโหมดปรับรูปแบบหน้าจอได้หลากหลายตามสไตล์การใช้งาน ระบบเสียงมาพร้อมลำโพงคุณภาพสูงรอบคัน ฟังเพลงแล้วมีมิติและคมชัด คอนโซลกลางออกแบบให้ดูใหญ่และล้ำสมัยด้วยเส้นสายแนวตั้งและไฟ ambient light ที่ปรับได้หลายสีปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางแบบเป็นระเบียบใช้งานง่าย คันเกียร์เป็นแบบ electronic shift สไตล์รถยุคใหม่เพิ่มพื้นที่วางของได้มากขึ้นใต้คอนโซลมีช่องชาร์จไร้สาย 2 ตำแหน่ง พร้อมพอร์ต USB ครบทั้งหน้าและหลัง พื้นที่ด้านหลังก็นั่งสบายกว่ากระบะญี่ปุ่นหลายรุ่น พนักพิงถูกปรับองศาให้เอนมากขึ้น พื้นที่วางขากว้างขึ้นพนักเท้าแขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง เหมาะกับการใช้เป็นรถครอบครัวในชีวิตประจำวัน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BYD Shark ใส่มาแบบจัดหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นระบบกล้องรอบคัน 360 องศาความละเอียดสูงระบบเตือนรถในมุมอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบ พร้อมทั้งระบบแจ้งเตือนคนเดินถนนด้วย AI ช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น มาถึงสมรรถนะและการขับขี่ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ BYD Shark 2026 รุ่นนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ Dual Mode Hybrid หรือ DMI ที่ใช้เครื่องยนต์ควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 430 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ราว 5.5 ถึง 6 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับกระบะใช้งาน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะทำงานไวและแม่นยำ ทำให้ขับแบบออฟโรดมีประสิทธิภาพมากขึ้น แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นแบบ Blade Battery ขนาดใหญ่รองรับการวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ 80-100 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองช่วยประหยัดน้ำมันได้เยอะมาก และเมื่อวิ่งทางไกลเครื่องยนต์จะทำงานผสานกับมอเตอร์ได้แบบไหลลื่น ทำให้ประหยัดน้ำมันมากกว่ากระบะเครื่องดีเซลทั่วไปหลายเท่า ช่วงล่างของ BYD Shark ถูกปรับให้มีความนุ่มนวลแบบรถ SUV มากกว่ากระบะปกติลดแรงสะเทือนดีเยี่ยมเข้าโค้งมั่นคงและมีความนิ่มที่ผู้โดยสารรู้สึกสบายเมื่อเดินทางไกล พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำและหมุนเบา ทำให้การขับในเมืองคล่องตัวมากๆ แม้ตัวรถจะใหญ่ก็ตาม ส่วนเรื่องราคา BYD Shark ปี 2026 ในตลาดต่างประเทศมีราคาประมาณ 1.1 ถึง 1.4 ล้านบาทตามรุ่นและออปชั่น ถ้าเข้ามาไทยแบบนำเข้าราคาน่าจะอยู่ช่วงประมาณ 1.5 ถึง 1.8 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มมาก เมื่อเทียบกับออปชั่น เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้เพราะระดับนี้แทบจะชนกับกระบะญี่ปุ่นตัวท็อปได้แบบไม่ยั้ง โดยรวมแล้ว BYD Shark 2026 คือกระบะที่รวมความใช้งานจริงความล้ำยุคและสมรรถนะระดับสูงไว้ในคันเดียว เหมาะกับคนที่ต้องการกระบะที่ทำได้ทั้งในเมือง นอกเมืองเดินทางไกลและยังมีความประหยัดที่ทุกคนสัมผัสได้จริง ขอบคุณทุกคนที่รับชม F Auto Garage แล้วเจอกันใหม่รีวิวครั้งหน้าเหมือนเดิมครับ หากต้องการให้ผมทำรีวิวรุ่นไหนต่อ บอกได้เลยครับ